นิราศแกะดำเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่อยู่ในซีรีส์ชุด Tomorrow and I ฉายทาง Netflix ในปี สองพันยี่สิบสี่ นิราศแกะดำก็เป็นผลงานการกำกับและการเขียนบทโดยปวีณภูริจิตปัญญาที่เคยฝากผลงานมาแล้วอย่าง บอดี้ศพสิบเก้า สี่แพร่งตอนยันสั่งตาย ห้าแพร่งตอนหลาวชะโอน และ Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีที่ฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทาง Netflix นะครับ จากผลงานที่กล่าวมาเนี่ยก็พอจะทำให้การันตีได้ว่านิราศแกะดำน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจมากกว่าหนังวิทยาศาสตร์ธรรมดาอย่างแน่นอนล่ะนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะฮะทางช่อง Super Review Channel ของเราจะขอสรุปเรื่องและวิจารณ์ภาพยนตร์ในคลิปนี้แหละนะครับ นิราศแกะดำเล่าเรื่องราวในอนาคตเมื่อเทคโนโลยีทางการแพทย์ได้เจริญไปถึงขีดสุดสามารถโคลนนิ่งสิ่งมีชีวิตได้และที่สำคัญที่สุดก็คือหมอนุ่นหมอสาวแสนสวยที่เพิ่งจะแต่งงานกับนนท์สถาปนิกหนุ่มสุดหล่ออย่างหมาดๆสามารถคิดค้นเทคโนโลยีการพิมพ์อวัยวะโดยเฉพาะหัวใจของมนุษย์ได้เธอจึงสมัครเข้าร่วมกับองค์กรการบินอวกาศโดยกลายเป็นผู้หญิงไทยคนแรกนะฮะที่เป็นนักบินอวกาศขึ้นไปทดลองพิมพ์หัวใจในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะครับแต่นั่นมันก็คือระยะเวลาถึงสามปีที่เธอจากนนท์แฟนหนุ่มผู้เป็นรักแรกและรักเดียวของเธอครับ ในวันเดินทางกลับกระสวยอวกาศก็เกิดระเบิดกลางอากาศเลยนะฮะทำให้ลูกเรือทุกคนเนี่ยเสียชีวิตและแน่นอนว่าหมอนุ่นเนี่ยก็เสียชีวิตในครั้งนี้ไปด้วย แต่โชคดีครับที่สามารถเก็บร่างกายที่มันสมบูรณ์แบบและสามารถนำไปเก็บเอาไว้หนึ่งร้อยวันก็เพื่อรอในการประกอบพิธีศพตามธรรมเนียมในศาสนาพุทธก่อนที่จะทำการฌาปนกิจศพนะครับ นนท์ก็ใช้ชีวิตอย่างเศร้าโศกและไม่สามารถยอมรับกับการสูญเสียภรรยาสาวอันเป็นที่รักได้และในที่สุดก็คิดได้ว่าหมอนุ่นเนี่ยเป็นแพทย์หญิงที่จะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับมนุษยชาติได้อย่างมากมายหลายล้านคนจากงานวิจัยในการพิมพ์อวัยวะมนุษย์เพื่อใช้ในการทดแทนได้ ดังนั้นนนท์จึงไปปรึกษากับหมอวีนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นเพื่อนสนิทของหมอนุ่นซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทโคลนนิ่งสัตว์เลี้ยงรายใหญ่ของประเทศไทยซึ่งในทีแรกนะฮะหมอวีเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าการโคลนนิ่งสัตว์เนี่ยยังไม่นิ่งมันยังมีข้อผิดพลาดและหลายครั้งที่โคลนนิ่งสัตว์มาแล้วก็มีการเสียชีวิตครับ แต่หลังจากถูกคะยั้นคะยอจากนนท์หมอวีก็เห็นด้วยเพราะว่าองค์ความรู้ของหมอนุ่นเนี่ยมีประโยชน์ต่อผู้คนจริงๆหมอวีจึงบอกให้นนท์ไปนำร่างของหมอนุ่นมาที่แลบทดลองเพราะจำเป็นจะต้องผ่าตัดนำสมองออกมาแล้วก็ถ่ายโอนความทรงจำทั้งหมดครับทำการจัดระเบียบใหม่ก่อนที่จะมีการโคลนนิ่งร่างของหมอนุ่นนะครับ และก็แน่นอนว่านนท์เนี่ยไปขอพ่อแม่ของหมอนุ่น พ่อแม่ทั้งสองคนนั้นก็ไม่ยินยอม เพราะต่างก็เชื่อว่าดวงวิญญาณของลูกสาวเนี่ยไปสู่สุคติแล้ว แต่เนี่ยมันยุคสมัยไหนแล้วนะฮะ นนท์เนี่ยจึงไม่มีทางเชื่อเรื่องแบบเนี้ย และเมื่อได้รับการปฏิเสธ เขาจึงจำเป็นจะต้องเข้าไปในโรงพยาบาล และก็แอบไปขโมยร่างของนุ่นมาให้หมอวีโคลนนิ่งจนได้ครับ แต่หลังจากที่ทำการสแกนสมองแล้วนะฮะ ก็พบความขัดแย้งบางประการ ที่ทำให้ทั้งหมอวีและนนท์นั้นต้องทำการทบทวนอย่างหนักในการโคลนนิ่งหมอนุ่น โดยเฉพาะความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวที่ไม่เคยมีใครรับรู้มาก่อน นั่นก็คือความแท้จริงแล้วนะฮะ หมอนุ่นเนี่ยก็คือผู้หญิงที่มีจิตใจเป็นผู้ชาย และก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นผู้ชายอย่างเต็มตัว แต่ความคิดนั้นมันก็แปรเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อหมอนุ่นเนี่ยได้พบกับนนท์ชายที่จะสามารถเป็นบ้านอันอบอุ่นให้เธอนั้นพักพิงใจได้นั่นเองนะครับ นนท์และวีจึงตัดสินใจทำโคลนนิ่งในแบบที่หมอนุ่นเนี่ยอยากเป็นมาทั้งชีวิต มากกว่าที่จะโคลนนิ่งหมอนุ่นเนี่ยที่นนท์อยากให้เป็นครับ อย่างไรก็ตาม นนท์ก็ถูกตำรวจจับตัวไปขังเป็นระยะเวลาถึงสามปีในหลายข้อหาเลยนะฮะ โดยเฉพาะข้อหาขโมยศพของหมอนุ่น แต่หลังจากสามปีผ่านไปไวเหมือนโกหก เมื่อเขาออกมาจากเรือนจำ ก็ได้พบกับหมอนุ่นในร่างของชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง หมอนุ่นเนี่ยได้อยู่ในบ้านที่เธออยากอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็โอบกอดกันด้วยความรักและความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ และความต้องการในส่วนลึกของจิตใจ หมอนุ่นเมื่อเปลี่ยนร่างเป็นผู้ชายแล้วนะฮะ ก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนนท์ซะเลย ซึ่งก็ใช้ชื่อสามีของเธอเนี่ยมาเป็นชื่อใหม่นั่นเองแหละนะครับ หมอนนท์ก็ได้กลับไปทำงานเกี่ยวกับการพิมพ์อวัยวะมนุษย์ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารเพียงคนเดียว เพื่อพิมพ์อวัยวะจากที่นั่น แล้วส่งต่อมายังโลกมนุษย์ครับ ซึ่งหมอนั้นนะฮะก็มีความเต็มใจมากๆ ก็นั่นแหละครับ ก็คือบ้านของหมอนนท์ที่ต้องการอยากจะอยู่มาตลอดชีวิตด้วยเช่นกัน จากนั้นทั้งสองคนก็ถ่ายทอดความคิดถึงซึ่งกันและกันนะฮะ ผ่านทางความทรงจำอันดีในอดีต แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันจากโลกไปถึงดาวอังคารก็ตามครับ นิราศแกะดำก็เป็นภาพยนตร์แนวนิยายวิทยาศาสตร์ หรือที่เราเรียกกันว่าไซไฟที่เป็นของไทยแท้ๆเลยนะครับ ซึ่งขอบอกก่อนว่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่ทำออกมาแล้วมีทรงที่มันดีมากๆ คอมพิวเตอร์กราฟิกก็ถือว่าเนียนตาไม่แพ้กับภาพยนตร์ของชาวต่างชาติเลยครับ และมันดีตั้งแต่ต้นจนจบด้วย แบบนี้สินะฮะที่เราเนี่ยเรียกว่าไม่เสียของ ดูแล้วแอบภูมิใจว่าคนไทยเนี่ยสามารถทำได้แล้วครับ ส่วนเนื้อเรื่องโดยรวมก็ถือว่าดีนะฮะ แต่การดูในครั้งแรกนั้นเนี่ยค่อนข้างจะสับสนว่าหนังต้องการจะเล่นกับประเด็นอะไรกันแน่ ระหว่างศีลธรรมและจริยธรรมทางด้านการแพทย์ ในการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะของคน หรือการโคลนนิ่งนะฮะที่สังคมตีตาว่าบางครั้งอาจจะมีการฆ่าคนเลวเพื่อนำอวัยวะไปช่วยคนดีในสังคมนะครับ และก็มองว่านั่นน่ะเป็นการทำคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นมากกว่าแต่ในช่วงท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าหนังเล่นประเด็นเรื่องของความพึงพอใจ การยอมรับตัวตน การปล่อยวาง การต่อสู้เพื่อให้ตัวเองนั้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของความต้องการ ซึ่งหากดูให้ดีแล้วนะฮะ หนังก็สามารถดึงทั้งสองประเด็นนี้มาเชื่อมโยงกันได้ ผ่านรูปภาพง่ายๆเพียงรูปเดียวก็คือ รูปบ้านกระท่อมไม้เล็กๆ บนดาวอังคารนั่นเองแหละนะครับ หากลองมาพิจารณาให้ดีแล้วนะฮะ ไอ้เรื่องประเด็นการโคลนนิ่งมนุษย์ในภาพยนตร์เนี่ยมันก็มีภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องที่นำเสนอมาแล้วเช่นกันนะฮะ ตัวอย่างเช่น Never Let Me Go ฉายในปี สองพันสิบ ซึ่งดัดแปลงมาจากงานเขียนของซาซิโอะ อิชิงุโระ เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กกลุ่มหนึ่งที่เติบโตในโรงเรียนประจำครับ โดยพวกเขาเนี่ยไม่รู้ตัวเองมาก่อนว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นผู้บริจาคอวัยวะสำหรับรักษาชีวิตของมนุษย์จริงๆนะฮะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็เป็นการสำรวจความเป็นมนุษย์ของตัวละคร ความรัก ความฝัน และความโศกเศร้าที่พวกเขานั้นไม่อาจหลีกหนีชะตากรรมได้ การโคลนนิ่งในเรื่องนี้ตั้งคำถามถึงสิทธิและศีลธรรมในการสร้างสิ่งมีชีวิตเพื่อใช้เป็นเครื่องมือของมนุษย์คนอื่นนั่นเองครับ เรื่องต่อมาก็เป็นหนังดังเลยนะฮะ เรื่อง The Island ฉายในปี สองพันห้า เรื่องราวของกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนลึกลับที่พวกเขาเนี่ยเชื่อว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยจากโลกภายนอก แต่ความจริงแล้วนะฮะ พวกเขาเนี่ยก็เป็นโคลนนิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นอวัยวะทดแทน หรือช่วยชีวิตต้นแบบหรือคนรวยนะฮะของตนเองครับ ภาพยนตร์วิจารณ์การแสวงหาประโยชน์จากชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น รวมถึงตั้งคำถามถึงจริยธรรมในการใช้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เพื่อจุดประสงค์ที่ไร้มนุษยธรรมครับ เรื่องที่สามที่อยากแนะนำก็คือ แกตทากา ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ แม้ว่าหนังจะเน้นไปที่พันธุกรรมและการดัดแปลงมากกว่านะฮะ แต่ แกตทากา เนี่ยสำรวจแนวคิดการออกแบบมนุษย์ในอุดมคติ โดยใช้เทคโนโลยีทางพันธุศาสตร์เพื่อสร้างความสมบูรณ์แบบให้กับมนุษย์ เรื่องราวก็สะท้อนถึงการแบ่งชนชั้นตามคุณภาพของพันธุกรรม แล้วก็ละเลยความเท่าเทียมของความเป็นมนุษย์ เป็นการเตือนถึงผลกระทบของเทคโนโลยีที่มันล้ำหน้าจนกระทบกับศีลธรรมและจริยธรรมของสังคมครับ ส่วนนวนิยายก็มีเช่นกันนะฮะที่ผมคิดมาได้และถือว่าดีมากๆก็คือนวนิยายเรื่องอมตะโดยวิมลไซนิ่มนวลซึ่งก็ถือว่าเป็นนิยายที่ได้รับรางวัลซีไรต์ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานวิทยาศาสตร์ล้ำยุคกับประเด็นทางศีลธรรมโดยนำเสนอการโคลนนิ่งมนุษย์เพื่อไขว่คว้าความเป็นอมตะครับ ตัวละครในเรื่องนะฮะก็มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างโคลนนิ่งของตัวเองโดยหวังว่าร่างโคลนนิ่งนั้นนะฮะจะช่วยสืบทอดชีวิตหรือใช้เป็นอะไหล่ในการรักษาโรคร้ายต่างๆการโคลนนิ่งจึงไม่ได้ถูกมองเพียงแค่ในแง่ของการช่วยเหลือมนุษยชาติครับแต่เป็นการบิดเบือนธรรมชาติและแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวซึ่งตัวเรื่องนะฮะสะท้อนถึงความโลภและความหลงผิดของมนุษย์ที่ต้องการจะเอาชนะความตายให้ได้ นิยายยังตั้งคำถามในเชิงศีลธรรมเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ของโคลนโดยเน้นว่านะฮะแม้พวกเขาเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาแต่ก็มีจิตวิญญาณมีความรู้สึกมีความเป็นตัวตนมีการปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนกับเครื่องมือหรือวัตถุหรือเป็นการละเมิดคุณค่าหรือความเป็นมนุษย์ของสิ่งมีชีวิตครับ การกระทำเช่นนี้นะฮะไม่เป็นเพียงแต่ส่งผลต่อมนุษย์โคลนเท่านั้นแต่ยังคงสะท้อนถึงความเสื่อมของศีลธรรมในสังคมที่มุ่งใช้เทคโนโลยีโดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบทางจริยธรรมนิยายเรื่องอมตะจึงเป็นบทเรียนที่เตือนถึงความรับผิดชอบและขีดจำกัดที่มนุษย์นั้นควรรักษาเอาไว้ในการใช้วิทยาศาสตร์เพื่อการสร้างชีวิตใหม่นะครับ ดังนั้นครับคำถามเกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมรวมถึงความเหมาะสมของการโคลนนิ่งมนุษย์หรือการโคลนนิ่งอะไหล่ร่างกายนั้นมันมีความเหมาะสมหรือไม่จึงไม่ใช่ประเด็นใหม่อะไรเลยนะฮะในโลกของภาพยนตร์หรืองานวรรณกรรมเลยครับมีการผลิตซ้ำมานับต่อนับและหลายรูปแบบด้วยแล้วและก็มักจะตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการโคลนนิ่งมนุษย์เป็นสำคัญครับ โดยส่วนตัวคิดว่าหากนิราศแกะดำเล่นประเด็นนี้นะฮะก็คงจะให้คะแนนลบไปหลายคะแนนเลยแต่นิราศแกะดำเนี่ยได้สร้างความประทับใจตรงที่หนังได้ฉีกไปเล่นในเรื่องของเพศสภาพความต้องการที่แฝงอยู่ในส่วนลึกของจิตใจและนำมาสอดคล้องกับการโคลนนิ่งได้อย่างลงตัวก็ถือว่าเป็นการฉีกออกไปเพื่อทำให้เกิดความแปลกใหม่ในโลกของภาพยนตร์นั่นเองครับ ส่วนประเด็นในด้านการแสดงก็ถือว่าดีงามทุกคนเลยนะฮะบอยปกรณ์ก็รับบทเป็นนนท์สถาปนิกหนุ่มซึ่งช่วงแรกเนี่ยดูแบบทีเล่นทีจริงยังไงก็ไม่รู้นะฮะส่วนตัวเนี่ยแอบรู้สึกรำคาญนิดๆแต่พอถึงบทที่เขาจะเคร่งเครียดก็ทำได้ดีมากนะฮะทำได้ดีจนทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ไม่สามารถปล่อยวางอะไรได้เลยจริงๆถลำลึกจนเรารู้สึกว่าไม่สามารถกู่กลับมาได้แล้ว แต่ผู้กำกับเขาก็เก่งมากครับที่หาทางลงให้กับตัวละครตัวนี้ได้อย่างลงตัวที่สุดแม้ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยจะขัดใจแล้วออกเป็นแนวทางระทึกขวัญสยองขวัญและจังหวะสำคัญของเรื่องก็ตามนะครับ ส่วนคุณอิงค์วรันธรนะฮะรับบทเป็นหมอนุ่นนักบินอวกาศส่วนตัวเนี่ยไม่เคยดูเธอแสดงหนังหรือละครเรื่องอะไรมาก่อนเลยครับเพิ่งจะมาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็ต้องยอมรับว่าประทับใจมากๆเลยนะครับ คุณปอยตรีชฎารับบทเป็นหมอวี ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเธอเนี่ยประทับใจมากๆ เธอแสดงในระดับพอดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป เหมาะสมแล้วครับที่เธอเนี่ยจะเป็นนักแสดงในประเทศจีนมานานเลยนะฮะ แล้วก็ต้องขอบอกไว้ว่าไม่ว่าระยะเวลาจะผ่านไปนานกี่ปี เธอก็ยังคงสวยเสมอเหมือนเดิม ละสายตาจากเธอไปไม่ได้จริงๆครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ เมื่อมองดูภาพรวมทั้งหมดก็ยังรู้สึกว่านิราศแกะดำเนี่ยยังมีความเป็นละครไทยอยู่มากเลย ค่อนข้างจะดึงช้า เอื่อยเฉื่อยในหลายจุด และหลายจุดนะฮะก็สามารถเล่าข้ามไปได้อย่างรวดเร็ว แต่กลับดึงเวลาบางจุดแบบช้ามากๆเลยฮะ อย่างเช่นที่หมอนุ่นเนี่ยเล่าการทำงานของเธอบนสถานีอวกาศแล้ว ก็ยังมาเล่าซ้ำในหอประชุมอีกเป็นต้นครับ การดึงดราม่ามากๆนะฮะ บางจุดเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันง่วงนอน ซึ่งแน่นอนฮะมันมีได้ครับ แต่ไม่จำเป็นจะต้องเยอะขนาดนั้น ไม่จำเป็นจะต้องยืดยาดขนาดนั้นก็ได้ โดยเฉพาะใน Netflix นะฮะ เขาได้ทำซีรีส์เรื่อง Black Mirror เอาไว้แล้วครับ ก็เพื่อเป็นการตั้งคำถามถึงศีลธรรมของมนุษย์กับเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าเอาไว้อย่างดีเลิศประเสริฐศรีไปแล้วด้วย และก็สร้างมาหลายต่อหลายเรื่องหลายซีซั่นและ แต่ละเรื่องนะฮะถึงแม้ว่าประเด็นบางอันเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่โตมากมายอะไรนัก แต่เขาก็สามารถเล่าเรื่องได้จนสามารถเข้าไปสัมผัสหัวใจของคนดูเนี่ยได้อย่างรู้สึกว่าเพลียใจไปเลยก็ได้ครับ และที่สำคัญนะฮะเขาเล่าแบบกระชับฉับไวมากๆ และต่อให้บางเรื่องเนี่ยมีเนื้อหาต่อกันถึงสองตอนก็ตาม แต่ดูแล้วก็ยังไม่รู้สึกว่ามีจุดไหนน่าเบื่อเลย สิ่งนี้แหละนะฮะที่รู้สึกว่าอยากให้นิราศแกะดำเนี่ยมาแตะจุดนี้ให้ได้ และก็ไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันยาวถึงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที เพราะเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันสามารถตัดจบได้ในเพียงห้าสิบนาทีก็ทำได้นะฮะ ซึ่งถ้าเขาทำได้จริงๆผมเชื่อว่านิราศแกะดำเนี่ยน่าจะประทับใจมากกว่านี้หลายเท่า แล้วก็ดูกระชับดีด้วยครับ มีจุดในที่ส่วนตัวของผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจอะไรมากก็คือการเฉลยเรื่องราวและการเล่าปรัชญาแฝงของเรื่องในภาพยนตร์นั้นถ่ายทอดออกมาสมดจดแทบไม่เหลืออะไรไม่เหลือพื้นที่ให้คนดูเก็บเอาไว้ให้คิดหรือต่อยอดอะไรเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าดูจบแล้วมันไม่มีอะไรค้างอยู่ในหัวมันแทบไม่มีอะไรต่อยอดเอาไปคิดต่อเลยจบแล้วก็จบไปแค่อยากดูตอนใหม่เท่านั้นเองครับ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่หนังทำได้ดีนะครับที่เป็นการหักล้างกันก็คือการนำเสนอความขัดแย้งระหว่างวิทยาศาสตร์และความเชื่อทางศาสนาครับ ซึ่งหนังก็ไม่ได้บอกเลยว่าสิ่งไหนเนี่ยมันดีกว่ากันนะฮะและหนังก็ฉีกไปทางจิตวิทยาหรือความต้องการนะฮะที่เก็บเอาไว้ภายใต้จิตสำนึกครับซึ่งหนังเนี่ยก็ให้น้ำหนักไปมากกว่าทางวิทยาศาสตร์และทางศาสนาด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างฉากปะทะคารมระหว่างลูกเขยกับพ่อตาบนโต๊ะอาหารนะฮะก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งได้ดีมากๆและประเด็นนี้ก็ยังจะคงอยู่คู่กับสังคมไทยและวัฒนธรรมไทยไปอีกยาวนานจนกว่าโลกนี้จะหาไม่เลยนะครับและถ้าดูให้ดีแล้วมันก็เป็นเรื่องของความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกสาวอีกด้วยจุดนี้มันตีความออกไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ การปล่อยวางการยึดติดการเวียนว่ายตายเกิดและเวรกรรมซึ่งเป็นความคิดสำคัญของศาสนาพุทธและความเชื่อพื้นฐานของชาวเอเชียครับและรวมถึงชาวไทยที่เป็นสำคัญเลยนะฮะก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญมากๆสำหรับหนังเรื่องนี้ และหนังก็ได้นำประเด็นนี้มาตบท้ายเรื่องให้เข้ารูปเข้ารอยและจบลงได้อย่างสวยงามตรงที่นนท์เนี่ยได้ปล่อยวางตัวตนของตัวของหมอนุ่นเอาไว้ในแบบที่หมอนุ่นอยากจะเป็นครับซึ่งหมอนุ่นก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นได้อย่างดีและเหมาะสมด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะฮะนิราศแกะดำก็ถือว่าเป็นโฉมใหม่ของวงการภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์ของไทยที่สามารถดำเนินเรื่องรวมถึงการมีโปรดักชันที่มันดีงามไม่แตกต่างจากหนังสากลในระดับที่ไม่อายใครเลยก็ว่าได้ครับ แม้ว่าหนังเนี่ยจะพูดถึงการโคลนนิ่งนะฮะแต่เขาก็ยังแฝงประเด็นที่สำคัญมากกว่าเอาไว้ก็คือความเท่าเทียมกันของความเป็นมนุษย์ความเท่าเทียมกันทางเพศสภาพความเท่าเทียมกันของร่างกายและจิตใจ ซึ่งในอนาคตนะฮะก็อาจมีความเป็นไปได้ว่าเรื่องเพศนั้นอาจไม่สามารถนำมาแบ่งแยกความเป็นมนุษย์ได้อีกต่อไปแล้ว และต้องขอชื่นชมทีมสร้างและผู้กำกับรวมถึงคนเขียนบทที่สามารถเล่าเรื่องราวของนิราศแกะดำจากแนววิทยาศาสตร์ปรัชญาออกมาได้ค่อนข้างดีและลงตัวควรค่าแก่การรับชมอย่างยิ่งเลยครับจากที่กล่าวไปทั้งหมดนะฮะทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบนิราศแกะดำตอนแรกจากซีรีส์ Tomorrow and I เอาไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปครั้งต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ